มาต่อกันที่ EP ที่ 10 จากความเดิมท้ายคลิป EP ที่แล้ว คิมกึมแวะไปหานางเอกที่บ้านตอนดึกดื่น และเขาก็ได้เจอกับเหล่าเทพกองแก๊งที่กำลังนอนแออัดเหมือนปลากระป๋องในบ้านของนางเอก พอคิมกึมเห็นสภาพพวกเขาแล้วก็อดที่จะสงสารไม่ได้ จึงเอ่ยปากชวนเหล่าเทพกองแก๊งไปนอนพักที่บ้านศาสตราจารย์จองด้วยกันในคืนนี้ ซึ่งระหว่างทางที่พวกเขาเดินมาที่บ้านศาสตราจารย์จอง คิมกึมก็ได้ชวนนางเอกคุยนั่นนี่ไปด้วยพลางๆ เพื่อที่เธอจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด พอคุยไปคุยมา มือของเขาก็เผลอไปสัมผัสมือนางเอกเข้า นั่นเลยทำให้หนุ่มสาวทั้งสองใจเต้นแรงอย่างไม่รู้ตัว คิมกึมยืนแข็งตัวเป็นหินอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปหยอดคำหวานใส่นางเอกเป็นในๆว่า ดอกบัวที่คุณนางฟ้าให้ผมมา ตอนนี้มันเบ่งบานแล้วนะครับ แล้วมันก็สวยมากๆเลย คิมกึมพูดประโยคนี้ยังไม่ทันจะจบดี สักพักศาสตราจารย์จองก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับบ่นนางเอกว่าทำไมไม่ยอมรับสายเขา พอบ่นจบเขาก็เหลือบไปเห็นคู่อริเก่าอย่างอาจารย์กูกำลังยืนทำหน้าตาระลื่นอยู่ข้างหลังนางเอก
ตาเอ๋เจอกันอีกแล้วนะตาเอง
เมื่อสองหนุ่มมาปะหน้ากันอีกครั้ง พวกเขาก็ไม่วายหาเรื่องนั่นนี่มาหยุมกันอีกจนได้ จังหวะนั้นนางเอกเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เธอก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่พาเหล่าแก๊งเทพหน้ามึนไปพักบ้านศาสตราจารย์จองและ เดี๋ยวฉันให้พวกเขาพักอยู่กับฉันที่บ้านเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ เหล่าเทพก้องแก๊งได้ยินแบบนั้นก็หน้าหงอยกันเป็นแถว แต่บักหน้าเลี่ยมไม่ยอมแพ้ พยายามทำหน้าตาอ้อนศาสตราจารย์จองสุดฤทธิ์หวังจะให้ศาสตราจารย์จองใจอ่อน ยอมให้เหล่าเทพอย่างพวกเขาไปพักที่บ้านด้วย วินาทีนั้นศาสตราจารย์จองนี่โคตรจะลำบากใจเลย แต่เพื่อเห็นแก่นางเอก สุดท้ายเขาเลยยอมให้แก๊งเทพหน้ามึนไปพักที่บ้านด้วย หลังจากทำข้อตกลงกันสับเสร็จ สองหนุ่มก็ยื้อแย่งกันไปส่งนางเอกที่บ้าน แต่สุดท้ายแล้วคนที่ได้ไปส่งก็คือศาสตราจารย์จอง ส่วนผู้แพ้อย่างคิมกึมก็รับหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี พาเหล่าเทพก้องแก๊งเข้ามาดูสถานที่หลับนอนในบ้าน พร้อมกับฝากเนื้อฝากตัวกับแม่เขา ทันทีที่แม่คิมกึมหันมาปะใส่อาจารย์กู เธอก็อุทานออกมาโดยอัตโนมัติว่า
นี่มันเนื้อคู่เราชัดๆ
ตัดภาพมาที่ศาสตราจารย์จอง เขาเอ่ยปากขอโทษนางเอกกับเรื่องเมื่อก่อนหน้านี้ ที่เขาเผลอพูดจาไม่ดีใส่เธอต่อหน้าคนอื่น จากนั้นเขาก็ถามนางเอกต่ออีกว่า สามีที่เธอตามหาเป็นคนตัดไม้ใช่ไหม แล้วสาเหตุที่เขาเสียชีวิตคืออะไร นางเอกหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่าสามีเธอร่วงหล่นหน้าผาเสียชีวิต คุณรู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไงคะศาสตราจารย์จอง บอกฉันอีกได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ศาสตราจารย์จองเล่าให้นางเอกฟังว่า ช่วงเนี้ยเขามองเห็นอะไรแปลกๆบ่อยมาก ก่อนหน้านี้ก็มีกวางตัวหนึ่งมาปรากฏตัวให้เขาเห็น หลังจากผมเจอกวางนั่นผมก็เข้าสู่ภวังค์ครับ และก็เห็นชายปริศนานอนแน่นิ่งอยู่ที่ตีนหน้าผาในวันที่หิมะตก ยิ่งนางเอกได้ฟังเรื่องที่อีกฝ่ายเล่า เธอก็ยิ่งแน่ใจว่าเขาเนี่ยแหละคือสามีของเธอ เธอพยายามถามซักไซ้ศาสตราจารย์จองอีกครั้ง ว่านอกจากนี้แล้วเขาจำอะไรได้อีกบ้าง แต่ศาสตราจารย์จองก็ไม่สามารถให้คำตอบเธอได้ เพราะงั้นเขาจึงชักชวนนางเอกไปที่เขากะเยระยงอีกรอบ เพื่อไปรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆในอดีตของตัวเอง ตัดภาพมาที่คิมกึม เขาจ้องมองต้นดอกบัวที่นางเอกให้มาอย่างสิ้นหวัง ก่อนจะนึกย้อนไปเมื่อก่อนหน้านี้ ตอนที่ตัวเองสารภาพรักนางเอกต่อหน้าเหล่าเทพ ในขณะเดียวกันทางฝั่งนางเอกก็ข่มตานอนไม่หลับ เพราะมัวแต่คิดฟุ้งซ่านเรื่องคำพูดคิมกึมก่อนหน้านี้ พอคิดไปคิดมา จู่ๆแก้มนุ่มนิ่มของเธอก็เปลี่ยนไปเป็นสีชมพู ราวกับว่าเธอนั้นกำลังตกหลุมรักใครบางคนอยู่แต่ไม่รู้ตัว และภาพก็ตัดไปเช้าวันรุ่งขึ้น เช้านี้แม่คิมกึมมาแปลกแหกโค้ง เพราะนอกจากเธอจะทำกับข้าวไว้เยอะกว่าที่เคยแล้ว แถมยังแต่งหน้าโบกเมคอัพจัดเต็มแบบสุดๆด้วย คงหวังจะพิชิตใจพ่อหนุ่ม handsome อย่างอาจารย์กูให้อยู่หมัดแหละ ซึ่งทางฝั่งอาจารย์กูของเราก็เหมือนจะรู้ตัว ว่ามีสาวรุ่นใหญ่จ้องจะหม่ำๆตัวเองอยู่ แต่เขาก็ทำเป็นหูทวนลมไม่สนใจ และก้มหน้าก้มตาสวบข้าวต่ออย่างหวาดระแวง
ถึงคิวกรูแล้วสินะ
ในขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวกันอย่างแซ่บๆ ศาสตราจารย์จองก็ป่าวประกาศกลางโต๊ะอาหารว่า คืนนี้เขาอาจจะไม่กลับบ้านนะ พอดีว่าจะไปที่ที่หนึ่งกับนางเอก ซึ่งที่แห่งนั้นมันอยู่ไกลมากๆ พอคิมกึมได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจอย่างแรงบ่นอีกฝ่ายยกใหญ่เลยว่าทำไมต้องไปค้างคืนด้วย ผมจะไปด้วยครับศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์จองรีบดักเขาอย่างไวบอกว่าไม่ต้อง แต่ฝั่งของคิมกึมก็ไม่ยอม ดื้อรั้นจะไปกับศาสตราจารย์จองด้วยให้ได้ จังหวะนั้นศาสตราจารย์จองเริ่มมีน้ำโหแล้ว เขาก็เลยบอกคิมกึมว่าถ้าอยากไปด้วยก็ไป แต่เขาจะต้องมาให้ทันเวลาที่นัดหมาย เดี๋ยวฉันสอนนักศึกษาเสร็จแล้วฉันจะเดินทางเลย ถ้านายมาไม่ทันฉันไม่รอแม่มหรอกนะ คิมกึมพูดเสียงแข็งบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขา ยังไงเขาก็ต้องมาทันแน่นอนเอาหัวเป็นประกันได้ จากนั้นสองหนุ่มก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่มหาลัย ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งของนางเอกก็แพ็คข้าวของเตรียมเดินทางเรียบร้อย และกำลังจะไปร่ำลาเจ๊หัวแดงที่ร้านกาแฟ แต่พอไปถึงที่นั่น กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ๊แก นางเอกเลยบ่นพึมพำขึ้นมาว่า ถ้าวันนี้เธอไม่อยู่เฝ้าร้าน เจ๊หัวแดงจะต้องประสาทกินแน่ๆเลย ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่นางเอกว่า แต่เจ๊หัวแดงแกไม่ได้ประสาทกินเพราะเรื่องที่นางเอกไม่อยู่ร้าน แต่ประสาทกินเพราะเรื่องพลังวิเศษของตัวเองเนี่ยแหละ ที่จู่ๆก็มาใช้งานไม่ได้อย่างกระทันหัน เธอลองเรียกพลังวิเศษตัวเองมาอีกรอบก็แล้ว ทำยังไงก็แล้ว แต่พลังเสงเครงนั่นก็ไม่ยอมกลับมาสักที นั่นเลยทำให้เจ๊หัวแดงโมโหเป็นอย่างมาก และคิดว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียพลังไปอย่างถาวร เหมือนกับที่เทพแห่งดาวเหนือเคยบอกเธอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีช่วงเวลาของมัน มันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว และเมื่อเวลาที่กำหนดผ่านพ้นไป เจ้าก็จะไม่สามารถย้อนกลับหรือเริ่มต้นใหม่ได้ ณ ตอนนั้นเจ๊หัวแดงยังตระหนักถึงปัญหาที่จะตามมาไม่ได้ ยังมัวแต่ติดเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยอยู่ แถมยังหนีลงมาเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์ตั้งหลายร้อยปีอีก แต่พอวันนี้ที่เธอรู้ตัวว่ากำลังจะสูญเสียพลังไป เธอจึงฉุกคิดได้ว่า เธอควรเลิกทำตัวเหลวไหลบนโลกมนุษย์ และกลับไปยังดินแดนสวรรค์ได้แล้ว ก่อนที่เธอจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกเลย ใกล้หมดเวลาสนุกแล้วสินะ ตัดภาพมาที่นางเอก วันนี้เธอจะไปทำธุระที่เขากะเยระยง จึงขอร้องให้จอมซุนอยู่ดูแลร้านแทนเธอหน่อย ซึ่งก่อนที่นางเอกจะเดินทาง เธอก็ได้สอนวิธีชงกาแฟให้กับจอมซุนก่อน จอมซุนก็ฝึกทำไปด้วยถามนางเอกไปด้วยว่า แม่จะนอนค้างนอกบ้านจริงหรือเปล่าคะ ไม่กลับมาเร็วๆนี้จริง ๆ ใช่ไหม นางเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ในทันที ว่าจอมซุนคิดจะออกไปทะเลถลายข้างนอกตอนเธอไม่อยู่ เธอก็เลยพูดดักจอมซุนว่า อย่ากลับดึกเป็นอันขาด ให้กลับมาเร็วๆเหมือนที่เคยทำทุกวัน แม่จะไปช่วยพ่อของลูกรื้อฟื้นความทรงจำแม่ไม่อยากมาคอยพะวงเรื่องลูกนะ เพราะงั้นทำตามที่แม่บอกซะตัดภาพมาที่ศาสตราจารย์จอง เขากลัวว่าคิมกึมจะมาทันเวลาที่นัดหมาย เขาก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ โดยการออกไปรับนางเอกให้ไวกว่าเดิม แต่พอไปถึงนางเอกกลับบอกว่ายังไปไม่ได้ ตอนนี้ร้านกาแฟไม่มีคนเฝ้า ต้องรอให้จอมซุนกลับมาจากเข้าห้องน้ำก่อน นางฟ้าโอรู้สึกเห็นอกเห็นใจเลยเสนอว่า ระหว่างที่รอจอมซุนหรือเจ๊หัวแดงมา เธอกับเพื่อนๆจะอยู่เฝ้าร้านให้เอง เราดูคุณชงกาแฟมาหลายปี เราต้องทำได้อย่างแน่นอน และนางฟ้าโอก็บอกให้นางเอกรีบๆออกเดินทาง ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องพะวงเรื่องร้านกาแฟ นางเอกพูดทิ้งท้ายก่อนไปว่า ถ้าวันนี้ฉันกลับดึก ฝากพวกคุณช่วยดูแลจอมซุนหน่อยนะคะหลังจากร่ำลาอะไรกันสับเสร็จ ศาสตราจารย์จองก็รีบพานางเอกขึ้นรถออกเดินทาง ตอนนั้นเขาคิดในใจว่าคิมกึมคงมาไม่ทันแล้วแหละ แต่พอหันไปมองกระจกข้างๆ ก็เห็นคิมกึมใส่เกียร์หมาตามรถมาติดๆ ศาสตราจารย์จองเลยพยายามจะเร่งเครื่องหนี หวังจะสลัดไม่ให้คิมกึมตามมาทัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรืออะไร สุดท้ายก็หนีไม่พ้นและมาจ้าเอ๋ใส่กันอีกจนได้
กรูจะบ้าตายรายวันจริงๆ
ตัดภาพมาที่อาจารย์อี วันนี้เธอติดต่อศาสตราจารย์จองไม่ได้เลยทั้งวัน นั่นเลยทำให้เธอหัวเสียเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันทางฝั่งของจอมซุน ก็พยายามอ้อนขอนางฟ้าโอไปเที่ยวกับเพื่อน นางฟ้าโอบอกจอมซุนว่า เธอจะให้ไปก็ต่อเมื่อจอมซุนบอกมา ว่าเพื่อนคนนั้นที่เธอจะไปเจอชื่ออะไร เพื่อให้ได้ออกไปเที่ยว จอมซุนเลยยอมบอกว่าเพื่อนคนนั้นชื่อกยองซุน ซึ่งกยองซุนที่เธอหมายถึง ก็คือพ่อหนุ่มหน้าตี๋คนดีคนเดิมนั่นแหละพอบอกชื่ออะไรสับเสร็จ จอมซุนก็รีบชิ่งหนีออกจากร้านกาแฟ และไปขับรถเล่นกับผู้บ่าวหน้าตี๋ของเธอ ในเวลาเดียวกันทางฝั่งแก๊งที่ไปเขากะเยระยง ก็พากันขับรถหลงอยู่ในดงป่าอีกเช่นเคย จะเปิดดู GPS ก็ไม่ได้ด้วย เพราะมือถือศาสตราจารย์จองไม่มีสัญญาณ ส่วนมือถือคิมกึมนางเอกก็ลืมไว้ที่ร้านกาแฟ เมื่อคิมกึมเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี เขาเลยสะกิดบอกให้ศาสตราจารย์จองแวะพักข้างทางก่อน และตอนนั้นเอง พวกเขาก็ค้นพบเข้ากับสถานที่ลึกลับบางอย่าง ที่เต็มไปด้วยมนต์สะกดที่ชวนให้น่าหลงไหล ด้วยความที่พวกเขาอยากรู้อยากเห็น พวกเขาทั้งสามจึงพากันเข้าไปสำรวจด้านใน และพวกเขาก็พบเข้ากับดอกไม้ประหลาดบริเวณรอบๆ นางเอกบอกทุกคนว่า นั่นมันคือดอกไม้จากดินแดนสวรรค์ พอศาสตราจารย์จองได้ยินดังนั้นก็หยุดชะงักไป ในขณะเดียวกัน ภาพเหตุการณ์บางอย่างในอดีตก็ผุดเข้ามาในหัวเขาด้วย เป็นภาพตอนที่เทพแห่งไฟกำลังโดนเทพแห่งดาวเหนือดุเรื่องที่เธอแอบหนีลงไปอาบน้ำในดินแดนมนุษย์ ท่ามกลางบรรยากาศที่โคตรจะน่าอึดอัด นางเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดอกไม้สวรรค์ในมือ พอเทพแห่งไฟเหลือบไปเห็นเข้า สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นยิ้มร่าเริงทันที เธอกำลังจะเดินเข้าไปทักทายนางเอกที่อยู่ตรงหน้า แต่แล้วจู่ๆเทพแห่งสายลมก็เข้ามาขัดจังหวะ นั่นเลยทำให้เทพแห่งไฟรู้สึกโกรธเคือง ที่ถูกเทพแห่งสายลมชิงตัดหน้าไปอย่างนั้น และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน นางเอกย้ำกับทุกคนอีกครั้งว่า ดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขา คือดอกไม้ที่มาจากดินแดนที่เธออาศัยอยู่ พอพูดจบเธอก็ก้มไปเด็ดดอกไม้มาดอกหนึ่ง ก่อนจะเผลอเอาดอกไม้ดอกนั้น ไปทัดหูให้คิมกึมอย่างไม่รู้ตัว อุ๊ย ฉันขอโทษค่ะคุณคิมกึม มือฉันมันไปเองนะคะ และนางเอกก็ทำท่าเหมือนจะเอาดอกไม้คืนกลับมา แต่คิมกึมก็ห้ามเธอเอาไว้ เมื่อศาสตราจารย์จองเห็นช็อตนั้นเข้าเขาก็ไม่พอใจ รีบเอาหินในมือเฟี้ยงไปใส่หัวคิมกึมดังโป๊ก ก่อนจะหันหลังกลับไปและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาไม่รู้ไม่ชี้นะแต่เอง
จากนั้นทั้งสามก็พากันเข้าไปสำรวจด้านในต่อ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของอาจารย์อี ก็พยายามโทรติดต่อหาศาสตราจารย์จองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ก็โทรไม่ติดอีกเช่นเคย เธอเลยเดินดุ่มๆไปที่ห้องแลบกะว่าจะมาขอความช่วยเหลือจากคิมกึม แต่เหล่าผู้ช่วยก็บอกว่าคิมกึมไม่อยู่ ออกไปทำธุระกับนางเอกณที่ห่างไกล เมื่อไม่ได้ข้อมูลอย่างที่ต้องการ อาจารย์อีก็ระเบิดตุ้มออกมาตรงนั้นเลย จองอีฮยอน สรุปแล้วนายอยู่ไหนกันแน่เนี่ย และเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงช่วงพลบค่ำตอนนี้แก๊งที่ไปเขากระเยระยงก็ยังคงหลงอยู่ในป่าลึก ไม่สามารถพากันกลับมาที่รถได้ วินาทีที่ความสิ้นหวังกำลังจะมาเยือน ศาสตราจารย์จองก็เหลือบไปเห็นทางเดินปริศนาตรงหน้า เขาขออาสาเข้าไปสำรวจพื้นที่ตรงนั้นก่อน และตอนนั้นเอง ทางเดินที่อยู่ตรงหน้าเขาก็กลับกลายเป็นหน้าผาสูง ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับที่สามีนางเอกเคยเสียชีวิต ทันทีที่ศาสตราจารย์จองเห็นหน้าผานั้น จู่ๆอาการแพนิคของเขาก็กำเริบขึ้นมาอย่างกระทันหัน ในขณะเดียวกัน กวางปริศนาตัวเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่า เจ้าอยากรู้ใช่หรือไม่ว่าจริง ๆ แล้วข้าคือใคร จริง ๆ แล้วข้าก็คือเจ้ายังไงล่ะ ทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนี้ กวางตัวนั้นก็ค่อยๆต้อนศาสตราจารย์จองไปที่ริมหน้าผา ทางฝั่งศาสตราจารย์จองไม่ทันระวังตัว จึงเผลอพลัดตกจากหน้าผาลงไปด้านล่าง วินาทีแห่งความเป็นความตาย ศาสตราจารย์จองก็บ่นพึมพำว่าเขาต้องไม่รอดแน่ๆ แต่พอลืมตาขึ้นมากลับต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าไอ้หน้าผาสูงที่เขาหล่นลงมาเมื่อกี้เป็นเพียงแค่เนินหินสูงประมาณหน้าอกเขา
แล้วเมื่อกี้ที่กรูเห็นคือไรวะ
จากนั้นศาสตราจารย์จองก็พยายามจะลุกขึ้นยืน แต่กลับพบว่าข้อเท้าของตัวเองพลิก คิมกึมเห็นดังนั้นจึงรีบเข้ามาพยุงตัวเขา ก่อนจะพาเขามาปฐมพยาบาลที่สวนดอกไม้สวรรค์ ตัดภาพมาที่อาจารย์อี เธอยังไม่ละความพยายามที่จะตามหาศาสตราจารย์จอง ล่าสุด เธอมาถามหาศาสตราจารย์จองกับแม่คิมกึม ซึ่งแม่คิมกึมก็บอกเธอว่า วันนี้สองหนุ่มไม่กลับบ้าน เห็นว่าจะออกไปนอนค้างกันข้างนอก พออาจารย์อีได้ยินคำตอบที่อีกฝ่ายบอก ขาเข่าของเธอก็หมดแรงทรุดลงกับพื้นเลยทันที ระหว่างนั้นเหล่าเทพกองแก๊งก็พากันกลับบ้านมาพอดี อาจารย์อีเห็นดังนั้นเลยชวนพวกเขา นั่งกงเล่ากงใจด้วยกันแม่มเลยโมโห ตัดภาพมาที่คิมกึม เขาอาสาจะกลับไปเอาของยังชีพในรถมาให้ทุกคน ศาสตราจารย์จองรู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของคิมกึม เขาก็เลยบอกให้นางเอกไปเป็นเพื่อนคิมกึมด้วย แต่นางเอกกลับบอกว่าเธอจะอยู่กับเขาที่นี่ โดยเธออ้างว่าถ้ามีสัตว์มีพิษโผล่มา เธอจะได้จัดการให้เขาทัน คุณคิมกึมไปคนเดียวได้อยู่ใช่ไหมคะ คิมกึมยิ้มแห้งๆและตอบเอออไปว่าได้ครับ พอพูดจบ เขาก็ค่อยๆหันหลังเดินจากไปในป่า แต่เดินออกมาได้ยังไม่ทันถึงไหน เขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนเรียกเขาว่าสามี นั่นมันเสียงคุณนางฟ้านี่ ในขณะที่คิมกึมกำลังจดจ่อกับเสียงนั่น จู่ๆกวางปริศนาตัวเดิมก็มาปรากฏตัวให้เขาเห็น คิมกึมรู้สึกถูกชะตากับมันทันทีแม้จะพบเจอเป็นครั้งแรก เขาบอกเจ้ากวางว่าถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็พูดได้เลยนะ เขาเข้าใจภาษามัน แต่เจ้ากวางตัวนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาใด ๆ และก็กระโดดหนีหายเข้าป่าไปในที่สุด ตัดภาพมาที่ศาสตราจารย์จองและนางเอก ทั้งคู่นั่งรอคอยคิมกึมอยู่นานสองนาน แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะโผล่มาเลย ตอนนั้นนางเอกเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้ว เธอเลยคิดที่จะออกไปตามหาคิมกึม แต่ศาสตราจารย์จองก็สกัดเธอเอาไว้ เขายกเหตุผลนั่นนี่มาพูดสารพัด หวังจะยื้อไม่ให้นางเอกทิ้งตัวเองไป จากนั้นเขาก็ดึงนางเอกเข้ามาไว้ในอ้อมกอด และบอกว่าขออยู่แบบนี้ไปอีกสักพักนะ นางเอกถามเขากลับไปว่า ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงเป็นลมไปดื้อๆแบบนั้น ศาสตราจารย์จองโกหกนางเอกว่าเขาจำไม่ได้ แต่ความเป็นจริงมันกลับตรงกันข้าม ในตอนนี้ความทรงจำเก่าๆในอดีตของเขาที่เคยหายไป มันเริ่มหลั่งไหลกลับมาหาเขาอีกครั้งแล้ว และยิ่งเขาจำได้เยอะมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งกลัวว่านางเอกจะไปจากเขามากเท่านั้น ศาสตราจารย์จองนั่งครุ่นคิดเรื่องนี้ในใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปพูดตัดพ้อกับนางเอกว่า ถ้าผมมีชุดปีกนางฟ้าของคุณก็คงจะดี ผมต้องทำยังไงเหรอครับ คุณถึงจะได้อยู่ต่อ และผมต้องทำยังไงถึงจะได้ไม่เสียคุณไป คุณอุตส่าห์มาหาผมแล้วแท้ๆ แต่ทำไมผมกลับรู้สึกว้าวุ่นใจแปลกๆ ทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนี้ ศาสตราจารย์จองก็โน้มตัวไปจูบนางเอกอย่างอ่อนโยน โดยที่เขาไม่ทันได้สังเกตว่าตอนนั้นพ่อไมโครเวฟคิมกึมได้กลับมาแล้ว และ EP ที่ 10 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาส์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังรับฟังสปอยอย่างมีความสุขนะคะ